สวัสดีครับ พบกับช่องครูพละบ้านนอกอีกแล้วนะครับ วันนี้เราก็มีข่าวสารเกี่ยวกับวงการฟุตบอลมาฝากเหมือนเช่นเคยนะครับ วันนี้เราจะมีข่าวคราวของฟุตบอลชายในซีเกมครั้งที่ 31 ที่เวียดนามที่จะมาถึงในเดือนหน้านี้นะครับ ก็มีเรื่องวุ่นวายเกิดขึ้นมากมายเลยนะครับ เกี่ยวกับการจัดหาตัวผู้เล่นที่จะไปเล่นในทัวร์นาเมนต์นี้นะครับ เริ่มจากการเปลี่ยนหัวหน้าผู้ฝึกสอนนะครับ จากโค้ชโย่งวรวุฒิศรีมะฆะมาเป็นโค้ชมาโน่โพลกิ้งนะครับ แล้วก็การเลื่อนโปรแกรมไทยลีกให้จบเร็วขึ้นนะครับ ก็ดันไปกระทบกับสโมสรชลบุรีเข้าเต็มๆเลยนะครับ เพราะชลบุรีนั้นยังเหลือบอลถ้วยอีกหนึ่งรายการนะครับที่มีลุ้นอยู่ทำให้ชลบุรีนั้นไม่สามารถปล่อยนักเตะที่มีรายชื่อถึง 6 คนนะครับที่โค้ชโย่งได้เลือกไว้ใน 50 คนแรกนะครับ ไม่สามารถปล่อยมาให้กับทีมชาติไทยได้ในชุดซีเกมนี้ เนื่องจากฟุตบอลในรายการซีเกมนั้นไม่ได้ตรงกับปฏิทินในฟีฟ่าเดย์นะครับ ก็เป็นสิทธิ์ของชลบุรีนะครับที่จะไม่ปล่อยนักบอลมาให้กับทีมชาตินะครับ ในรายการฟุตบอลซีเกมนะครับเขาจะอนุญาตให้มีนักเตะอายุเกินเข้าร่วมได้ 3 คนนะครับ ทีนี้เรามาดูกันนะครับว่านักฟุตบอลที่มีอยู่ในมือตอนนี้ไหวไหมกับซีเกมครั้งนี้ในระดับอาเซียนกับนักฟุตบอลไทยของเรานะครับสำหรับรายชื่อโควต้าอายุเกินนะครับ นักฟุตบอลที่มีชื่อเข้ามามีอยู่ 6 คนด้วยกันนะครับ คือ 1 กวินธรรมสัจจนันท์ 2 สุพันธ์ทองสง 3 สารัตอยู่เย็น 4 พิธิวัฒน์สุขจิตธรรมกุล 5 วรชิตกนิษฐ์ศรีบำเพ็ญ 6 วีรเทพป้อมพันธ์นะครับ แล้วก็มีข่าวล่าสุดนะครับว่าเลือกไว้แล้วนะครับ2คนสำหรับโควต้าอายุเกินที่จะไปในรายการซีเกมนะครับ ก็คือ 1 กวินธรรมสัจจนันท์ 2 วีรเทพป้อมพันธ์นะครับ แล้วก็ยังเลือกไม่ได้นะครับ ระหว่างสุพันธ์ทองสงกับวรชิตกนิษฐ์ศรีบำเพ็ญนะครับว่าจะเลือกใคร แล้วก็มาดูที่ขุมกำลัง U23 นะครับ ไปดูกันที่ลูกครึ่งกันก่อนนะครับผม เพราะลูกครึ่งของเราก็แต่ละคนนั้นก็ฝีเท้าไม่ธรรมดานะครับ อนาคตสดใสแน่นอนนะครับ เริ่มจากโจนาธานเข็มดีนะครับ เบนจามินเดวิด แล้วก็แพทริกกุสตาฟสัน วิลเลียมไวเดเชอร์นะครับ 4 ลูกครึ่งของไทยเราก็น่าจะโอเคนะครับสำหรับซีเกมนะครับ รวมถึงนักฟุตบอลที่จะมาสมทบจากยุโรปนะครับ อย่างชานรงค์พรหมศรีแก้วนะครับรายนี้ก็ถือว่าฝีเท้าจัดจ้านนะครับ เท่าที่เอ่ยรายชื่อมาผมคิดว่านักฟุตบอลชายชุดซีเกมของเราชุดนี้น่าจะเอาตัวรอดนะครับ อย่างน้อยก็น่าจะไปถึงรอบชิงชนะเลิศ บวกกับความสามารถของโค้ชมาโน่โพกิ้งนะครับ ซึ่งโค้ชมาโน่นี่ก็เป็นโค้ชที่มีแท็กติกที่ดีนะครับ แล้วก็แก้เกมได้เก่งแก้เกมได้ไวด้วยนะครับ ถึงแม้เราจะไม่มีนักเตะจากชลบุรีนะครับ แต่ในรายชื่อที่เรามีนั้น เราก็สามารถสู้ได้กับทุกทีม คิดว่าสู้ได้สนุกนะครับ เพียงแต่ว่ามีเวลาซ้อมกันสักนิดนึงทำความเข้าใจกับแท็กติกของมาโน่โพกิ้งสักหน่อยนึง สู้ได้ทุกทีมครับ ยังไงก็เชียร์กันยาวๆครับซีเกมครั้งนี้ แล้วเพื่อนๆล่ะครับ มีความคิดเห็นยังไง สามารถแลกเปลี่ยนความคิดเห็นกันในคอมเมนต์ได้เลยนะครับ แล้วก็ส่งท้ายกันด้วยคลิปของธีราทรนะครับที่พูดถึงอองทูนะครับ เป็นการยืนยันนะครับว่าอองทูนั้นเป็นนักฟุตบอลที่มีความสามารถจริงๆครับที่ทำให้ธีราทรนั้นอยากจะเล่นด้วยนะครับ ผิดพลาดประการใดขออภัยไว้ณที่นี้เลยนะครับ ยังไงก็เป็นกำลังใจให้ช่องของเราต่อไปนะครับขอบคุณครับสวัสดีครับ
รีวิวอองทูหน่อยค่ะ อองทูเหรอดีมากนั่งล็อกเกอร์ใกล้กัน มิงกะลาบาทุกวัน จะมาก็คือพี่วุ่นสวัสดีครับ ผมก็มิงกะลาบา แล้วก็นี่เก้าหลา สบายดีไหมวันนี้สบายดีครับ แล้วเวลาอะไรนะเวลาเล่นเกมจบแล้ว พี่อุ้มสุดยอดครับ อองทู อองทูรู้เรื่องภาษาไทยปะนิดหน่อยครับ นิดหน่อยครับ ดีมากอองทูดีมาก ไม่รู้ผมชอบเล่นนะ ชอบอองทูเล่น เป็นคนที่แบบ รู้เลยว่า มีของ เพราะตั้งแต่ตอนนี้แบบรู้ว่าต้องมาบุรีรัมย์ก็คือแบบ มีข่าวว่าอองทูจะไปเทโรใช่ไหมล่ะก็แบบยังถามแบบ อะไรนะ director ที่เป็นแบบ scout ของบุรีรัมย์ว่าแบบจะปล่อยไปเทโรจริงเหรออะไรเงี้ยอย่าปล่อยนะแบบอยากเล่นกับอองทูอะไรเงี้ย แล้ววันนี้ก็แมตช์สุดท้ายอองทูเปิดได้ยิงด้วย